นิทานเรื่องคุณลุงชอบปลูกต้นไม้ คุณลุงชอบปลูกต้นไม้ คุณลุงใช้วิธีเพาะเมล็ดต่อกิ่งทาบกิ่งปักชำ คุณลุงทำเอง ทุกวันทุกวันและทุกวันเวลา คุณลุงไปปลูกต้นไม้ คุณลุงใช้เสียมขุดดิน ปลูกต้นไม้ทั่วทุกถิ่น คุณลุงยินดี ทุกวันทุกวันและทุกวันเวลา คุณลุงดีใจ เด็กๆช่วยปลูกต้นไม้ คุณลุงชอบใจ ต้นไม้ออกลูก คุณลุงชอบปลูก ทุกวันทุกวัน ทุกวันเวลา คุณลุงสุขใจ เด็กๆเก็บผลไม้ คุณลุงดีใจ ต้นไม้ออกลูก คุณลุงยังปลูกต้นไม้ทุกวันทุกวันและทุกวันเวลา คุณลุงดีใจ เด็กๆมาเล่นที่โคนต้นไม้ คุณลุงชอบใจ คุณลุงชอบใจ เด็กๆสุขใจ แจ่มใสยินดี คุณลุงปลื้มใจ ผู้ใหญ่ใจดี ช่วยคุณลุงปลูกต้นไม้ เร็วรี่ คุณลุงดีใจ คุณลุงตั้งใจปลูกต้นไม้อย่างดี ทุกวัน ทุกวัน และทุกวันเวลา เมฆน้อยลอยมา คุณลุงคอยท่าให้ฝนเทมา อย่าช้าล่ำไร คุณลุงตั้งใจปลูกต้นไม้ทุกวันทุกวันและทุกวันเวลา ฝนตก ฝนตกแล้ว ขวัญแก้วชื่นใจนักหนา คุณลุงยิ้มล่า ฝนเทลงมาตลอดฤดู หนูจิกหนูจิกจุกจิกจุกจิก ชื่นใจ ยืนเล่นน้ำฝนใสใส ฝนตกจักจัก ฝนตกหนัก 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 ฝนหยุดไปแล้ว ขวัญแก้วต้นไม้ แสนชุ่มฉ่ำชื่นใจ คุณลุงแจ่มใส คุณลุงยังปลูกต้นไม้ ทุกวัน ทุกวัน และทุกวันเวลา ตลอดสัปดาห์ ตลอดเดือนปี คุณลุงทำอย่างนี้ คุณลุงสุขใจ หนูจุก หนูจิก ยุบยิบยุบยิบแสนสดใส